เอ๊ะหรือพี่ไก่วะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ไม่เจ๋งอ่ะเยอะหลายลงหลายลูกเลยนะตอนสอง
เตะไหลลง
เอ้ยตอนแข่งก็ลง
ปิดฟอร์มไม่หน่อยเล่นจริง
มันมันกระโดดผิดท่าเหรอไป
ไม่ มันกระโดดสุดไป
ไปเป็นจอมขโมย
มันเจอตรงนี้เหรอนอกเหรอ
ใช่
บายบายพ่อซีดีเขาเล่นด้วยเหรอ
ขวดนะไบ
ฮะ
พ่อซีดีเขาเล่นด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
คนไหนเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดทีมเสื้อเขียวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
พี่ว่า
เป็นใคร
แล้วทำไมเล่นคนละทีมกับลูกอ่ะ
ก็พ่อไม่ใช่สตาร์
เขาก็มีทีมของเขามั้ง
พ่อไม่ใช่สตาร์เขาก็เลยไม่ได้มาแจม
ไบร์ทเป็นสตาร์ไบร์ทก็เลย
แจม
แจม
จบนะ
เมื่อกี้เออ่านว่าเจม
เป็นญาติกัน
โอ้กิน
ไม่เนี่ยขอขวดหนึ่งนะไบร์ท
เอาเลยครับ
รอนานนะครับ
วอร์มจนวอร์มจนเหนื่อยเลย
วอร์มจนเหนื่อย
เบอร์สิบห้าเขาชื่ออะไรอะไบร์ทเบอร์สิบห้าที่ชุด
โอ้ยที่ชูด
ไม่รู้ว่าคนไหน
อ๋อ
สีขาวอะฝั่ง
คนที่กล้ามเยอะๆอะ
ใช่
เอ็มอัธพลประเสริฐยิ่ง
ไม่ใช่พี่เอ็มใส่ยี่สิบสี่
กล้ามใหญ่ๆ
กล้ามใหญ่
ชื่อบอยเออ
น้อยไปเซิร์ฟมาพรุ่งนี้เรียนเช้าด้วยใช่ไหม
เขาทำอะไรนะ
เออพรุ่งนี้ไปเรียนหนังสือปะ
เช้าเลย
ไม่ไม่บาย
เอาซ้อมก็บายเรียนก็บายแล้วไม่ชวนกันเหรอ
ซ้อมก่อนแล้วก็ไป
อ๋อซ้อมเช้า
ไนกี้ที่
พรุ่งนี้ไม่มีเต้น
ซ้อมร้องครับ
ใบอันนี้มันใหญ่กว่าอันนั้นไหมคาดหัว ใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
พี่จองอันเก่านะ
พี่จองก่อน
ไม่พอใส่อันนี้สวยจังเลยนะปกติไม่โตลงไง
ๆถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายรูปคู่กับไบร์ท
ถ่ายมา
ใหญ่
สวยสองมือเลย
เฮ้ยแต่ดีนะ
ถ่ายได้
ที่มันเป็น
เดี๋ยวเขามี
ไปเต้นใส่ไปบ้างดิ
เข้าเลยมา
เออใส่ไป
ไม่แล้วสีดำมันดีด้วยมัน
เข้าเลยเข้าเลย
ใครจะถ่ายกันเนาะ
ไม่ไปเต้นใส่นี่ก็เท่นะ
ไปไอ้หมิวเข้าไป
สีดำ
หมดเลยค่ะ
เดินมา
เออเดินมา
ไม่ได้ทำท่านี้นะพูดเลย
ใช่ไง
ไบร์ทรู้ไหมวันนี้ไบร์ทร้อยท่า
เออพันท่าแล้ว
มีรูปสวยๆบ้างไหม
ไปดูเองเลย
พี่เรียบแต่เบอร์
ไอ้ต้นโดนมันเรื่องเบอร์บ้างแหละนะ
มีคลิปไหม
นี่
มีตอน
ลูกที่ไบร์ทชุดสามแต้มลงนะ
ตอนแบบ
มากเลยชุดลงอ่ะ
หล่อทุกตอน
รอทุกตอน
ไอ้ชุดนะ
ไปไปดูแท็กก่อนนะ
เออไปดูในแท็กสิ
เข้า
โอ้โหอยู่ใต้แป้นไม่ลงเลยทำไมวะ
ไอ้ตัวลูกนั้นน่ะเจ๋งมากเลยนะ
สามแต้ม
สามแต้มอ่ะพี่ตุ๊กถ่ายทันพอดี
ถ่ายติดหมดทุกคนเลย
ซ้อมชูดไม่ลงเลย
ใช่
เออจริง
ไม่บอกแล้วว่ายูไม่แม่น
เอ้ยแต่พอยิงลูกแรกปั๊บ
หลังๆก็เออเริ่มเข้ามือ
ก็เหมือนพี่คน
เขาไม่ได้หวังผลชนะใช่ป่ะเอาเอาดาริ่งลง
แต่จำมิด
นะ
เฮ้ยดาริงเก่งนะ
ให้ทุกคนได้เล่น
ดาริงเก่งนะ
เออผู้หญิง
น่ารักอ่ะเออ
ก็เล่นโอเคแล้วอะ
พอพอดาริ่งจะชุดไม่มีใครนั่นเลย
น่ามาจับกับพี่โบนะเล่นเป็น
ผู้หญิงชุดท่านั้นทุกคนไม่เห็นจากอกอะ
แต่เขาก็ชุดลงทุกลูกเลยนะ
หายากหายากผู้หญิง
ไม่ได้สูงด้วยนะตัว
แต่เขาชอบออกกำลังกายนะเขาก็ไปวิ่งไปนี่ประจำเลยมาราธอนนะ
ดีนะ
ไบร์ทแล้วลูกบอลล้อไอ้ล้อมรอบเสาแล้วมันจะเก่งขึ้นเหรอ
ไปเลี้ยงลูกกันเลยล้อมเสา
สมมติว่าวิ่งอยู่รอบบนใช่ไหม
คนขวาง
ท่าเยอะมาก
คิดว่าเสาเป็น
ก็ใบร้อยท่า
เราสามารถเอา
ไม่ได้
เราสามารถเอาลูกบาสไปแอบในเสื้อได้ไหมเวลาแข่งไม่ให้เขาแย่งอะ
พี่จ๋าเนี่ย
ได้ไงอ่ะ
ก็เห็นใบยัดใส่เสื้อ
เขาเล่น
ต้องเล่นแบบเขาเรียกอะไรอะ street บาส and one ถ้าอย่างนี้ถ้าแข่งอย่างเงี้ยผิดกติกา
street บาสคือเล่นแบบข้างถนนเนี่ยเหรอ
ทำไมไม่ไม่ถ่ายอ่ะ
พวกบาสลีลาเยอะ
เล่นเป็น quarter สี่ quarter หรอ
ไปแล้วเมื่อไหร่ได้เสื้อ เมื่อไหร่ได้เสื้อทีมเขาอะ
ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ๆเดี๋ยวยี่สิบเท่าไหร่ยี่
พี่อุตส่าห์คิดว่าไบร์ทจะใส่เสื้อกล้าม
ยี่สิบห้ากรกฎา
เอานานเชีย
มีกระชับมิตรกับ
ทิวไผ่งาม
เหรอ
ทีมก็เสือ
อ๋อ
เหรอไม่ก็จะบอก
เดี๋ยวบอกว่าเสือ
ทิวไผ่งาม
เหรอ
ใครหลบอะไรหลบใคร
เสือเล่นทีมไผ่งาม
แต่อยู่เรียนทิวไผ่งามด้วยเหรอ
ไม่เรียนเล่น
เออ
เอาไปแข่งด้วย
เล่นบาสอาชีพเลยก็เสือ
เอาเหรอเออเขาตัวใหญ่อะ
นี่หลบรถ